สวัสดีครับ พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เป็นการไถนะครับ พักรถแป๊บนะครับ 30 ไร่นะครับ จะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าไม่เสร็จก็พรุ่งนี้ก็ต้องมาซ้ำนะครับ ก็ไถไปทางด้านนู้นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เหลือทางนี้อีกสัก น่าจะ10 กว่าไร่อ่ะ เดี๋ยวพักรถแป๊บนะครับ เอาลุยต่อนะครับ พักผ่อนแป๊บหนึ่ง จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับค่ำสมางวันนี้ บริเวณนี้ค่อนข้างจะต่ำนะครับ ดินอ่อน กำลังสับมุมอยู่นะครับ250 ต่อไร่นะครับ ก็จำนวนประมาณ30 ไร่นะครับ สับมุมนะครับชิสุสับมุม
นี่ดูวิธี มองทำไมเนี่ย
ส่งอุปกรณ์นะครับ เครื่องดื่ม
ความร้อนเท่าไหร่วะน่ะ เดี๋ยวอะไรเนี่ย
ดูวี่แววแล้วน่าจะค่ำนะวันนี้ก็ค่ำก็ค่ำนะครับ
ยืนนู้น 25ไร่นะ
ดินมันอ่อน
อ่า
ฮะ
ยืนนู้น25ไร่เลย ของคูต้า
เหรอ อ๋อเดี๋ยวมีต่ออีก25 ไร่นะครับก็น่าจะพรุ่งนี้
จะปาบหรือไม่ปาบ ไถแม่ง
ก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็ไปได้ไม่มีสะดุดนะ โอ้โหขี้ฝุ่นโอ้ย เอาเร่งมือหน่อยชิสุ เดี๋ยวกลับบ้านค่ำอีก แรงกว่าเดิมหรือเปล่านะท่านผู้ชม เมื่อวานไป จูนปั๊ม ตั้งวาล์ว มาใหม่นะครับก็ดอนไปอีกประมาณสักพันนิดหน่อย รู้สึกว่าจะวิ่งคล่องกว่าเดิมถ้าเสียตังค์แล้วเนาะ <laughs> สบายใจดีเดี๋ยวยกโชว์นะครับเดี๋ยวยกโชว์ ให้ดราม่ากันเล่นๆรถเขาอะไม่ใช่รถผมอะ อย่างไงชิสุเจอดินอ่อนนะครับ ถอยกลับมาซ้ำใหม่ อ้าวไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับหัวงาน แม่เสียง นุ่มกว่าเก่าเยอะนะครับท่านผู้ชม แม่ได้เสียตังค์ไปแล้วรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนี้นะครับรถ เดี๋ยวจะไม่ใช้ล้อหน้านะครับเดี๋ยวอีกสักพัก <laughs> หยอกนะครับหยอก กระทงมันค่อนข้างเล็กนะครับก็ จะถอยหน้าถอยหลังบ่อยหน่อย ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วครับท่านผู้ชมยังไม่เสร็จกระทงเลย โอ้ย มือไวไปหน่อยมือลั่นครับมือลั่น ทางโน้นค่อนข้างจะอ่อนหน่อยนะดิน
ไอ้เหี้ยนะที่สี่วะเนี่ย
มาเสียงนุ่มดีจังเลยครับ เสียอย่างเดียวนะกระทงมันเล็กไปหน่อย กระทงยาวๆก็ฟังเสียงหอนมันๆ นี่ควันดำๆครับท่านผู้ชม พุงปลัด โอ้โหไม่เห็นเลยมีแต่ฝุ่นครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม ดูกระทงนี้ สักกระทงเดียวพอเนาะเดี๋ยวมันจะ
ยาวเกิน
จืดยาว เดี๋ยวยังไงจะ ตัดไอต่อให้อีกสักคลิปนึงหรือยังไง เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่ พี่สุบอกนิ่มเลย ฟิวดิ ไม่ฟิวเฝ้าเลยอ่ะพี่สุเราดิ อุตส่าห์ทำมาใหม่
วัวเก็บก็ไม่เสร็จได้เลย
วางผาชับไปเลยเดี๋ยวเลี้ยวหัวงานไม่ต้องนานแล้ว
แย่งกันหน่อย
ยังไงดี มาเคาะ แผงกันรังผึ้ง นี่รู้ด้วยเป็นไงอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ชิสุนี่ พักอีกแล้วครับกินเบียร์ก่อน
ชิสุ
<laughs>
ถือเบียร์มาป๋องเลยบ่าย 3
หยุดแล้วเลิกเนาะ เลิกอ่ะ
บ้าเลย
เลิกเลย
ต้องสำเร็จดิ
เลิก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 พอแค่นี้แน่
เฮ้ยจะดีหรือ
พอเว้ยเลี้ยวรถกลับไปเนาะ
เฮ้ยจะดีหรือ
เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นต้องมีประชุมอีกอ่ะ น่าเห็นรถเกี่ยวจอดก็จอดบ้างนะครับเรา สบายสบาย มีสองคนก็เปลี่ยนแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนขึ้นใหม่เปลี่ยนกัน โอ้กองหลุด โอ้โหเอาแล้วกองหลุดกองหลุด เจองานเบาไปหน่อยมั้งกองหลุดเนี่ยมันต้องหนักกว่านี้ นั่นจองจะยกอีกแล้วบอกไม่ยกบอกไม่ยก นั่นแหละครับเลี้ยวหัวงานเลยไม่ต้องไปตัดแล้วครับตอนนี้ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ดูแล้วมันเพลินนะครับ พบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ